ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้ผมจะมานะครับให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ10 บาท นะครับมีกระแสหลายกระแสนะครับแล้วก็หลายคนนั้นนะครับก็ยังหากันอยู่นะครับในเรื่องของเหรียญ10 บาทนะครับของ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับ จะมีอยู่หลายพศด้วยกันนะครับจะเป็น61 62 63 64อะไรนะครับวันนี้ผมจะให้คำตอบว่า เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับปีอะไรนะครับเหรียญ10 บาทนะฮะทุกพศที่ผมรับซื้อของ ในหลวงรัชกาลที่10นั้นนะครับเป็นเหรียญอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดในการรับซื้อกันครับข้อมูลการรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับใครที่มีนะครับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เนื่องจากว่ามีกระแสนะครับหลายหลายคนเลยละนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่อง เหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ วันนี้ผมจะให้คำตอบในเรื่องของเหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับปีนี้ก็จะเป็นปี62อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีหลายปีหลายพศนะครับของรัชกาลที่10นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นปีนะครับ63นะครับ หลายคนถามมาว่านะครับเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่10นี่ปีอะไรมีราคาแบบไหนมีราคานะครับนี่ก็จะเป็นปี61ปี61นี่เป็นปีแรกนะครับก็ต่อมาก็62 63 64มานะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็เข้าใจกันผิดกันหลายเรื่องหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับว่า เหรียญ10 บาทแบบไหนที่มีราคาบางคนก็เสนอแบบนี้มานะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ขออนุญาตนิดนึง นี่ครับผมซูมให้ดูอยู่บางคนก็เสนอรูปแบบนี้มาเห็นไหมฮะที่เป็น อะไรนะฮะที่คำว่าพศเนี่ยพศนี่นะฮะพศเห็นไหมฮะพศเนี่ย2563อย่างนี้ แล้วปรากฏว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนี่ไปชนกับพศคำว่าพศเนี่ยฮะ ก็เข้าใจว่าจะมีราคาหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยนะฮะบางเหรียญเดี๋ยวให้ดูบางเหรียญไม่ชนใช่ไหมครับเนี่ยฮะ บางเหรียญก็ชนแบบนี้นะครับบางเหรียญก็ไม่ชนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ชน เพื่อนๆก็เข้าใจว่านะครับเหรียญแบบนี้นะมีราคาไหมนะครับเพราะว่าก็ นะครับมีหลายกระแสมีหลายข้อมูลกันเข้ามานะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็นพศไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู นะครับว่าเหรียญแบบไหนกันแน่นะครับที่มีราคารับซื้อจริงนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะเผื่อไปนะครับเซเว่นเซฟมาร์ทนะฮะหรือนะครับไปตลาดอะไรต่างๆนะครับเราไปเจอ เหรียญ10 บาทก็ลองสังเกตสังการกันดูนิดนึง นะครับที่เป็นในหลวงรัชกาลที่10นี้นะครับนะฮะในทุกๆพศนะครับที่ผมจะรับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลนะครับเพื่อนๆครับใครมีก็หยิบขึ้นมาดูตามผมนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับในเรื่องของเหรียญนี่นะฮะ เนี่ยฮะสองเหรียญเนี่ย นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับส่วนใหญ่ที่ต้องบอกว่าเจอที่ผมรับซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ ที่ผมได้เจอนี่นะครับจะเป็นปีนี้ฮะ เป็นปี 2561 นะครับที่ผมได้มานะครับจากเพื่อนๆทางบ้านที่ส่งขายเข้ามานะครับ ไม่ค่อยได้เจอปี 62 63 อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับที่จะเกิดขึ้นกับเหรียญนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูเหรียญของท่านนะครับให้สังเกตดูบริเวณนี้นะฮะบริเวณที่เป็น พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่10นี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะฮะนะครับส่วนใหญ่จะเจอในปี61นะฮะให้ท่านสังเกตดูเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับท่านลองดูเหรียญนะฮะลองดูเหรียญแบบธรรมดาก่อน เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆ นะครับเหรียญ นี่คือเหรียญธรรมดานะครับที่ท่านเจอใช่ไหมครับที่เจอบ่อยๆฮะ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเรียกว่านะครับเป็น เนื้อทองเหลืองนี่เป็นกลมๆแบบนี้ ใช่ไหมครับเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเหรียญที่มีราคาที่รับซื้อนะครับที่รับซื้อนะครับจะเป็นพศไหนผมก็จะซื้อให้เพื่อนสังเกตดูด้านบนเนี่ยฮะตรงนี้ที่ผมชี้นี่นะฮะ ที่เป็นนะครับ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่10นี่นะครับ ให้ท่านลองสังเกตดูบริเวณนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับมันจะต่างกันนะครับจะต่างกันหลายพศนะครับ นี่ก็เป็น62 63นะครับจะต่างกันกับทุกเหรียญเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูใส่กันนะ ดูแต่ละเหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซูมเหรียญแรกปีแรกให้ดูก่อน นี่ฮะ นี่คือเหรียญแรกอาจจะเป็นปี61นะครับ ต่อมาปี62เห็นไหมครับ นี่63ใช่ไหมครับ63เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เหรียญที่มีราคาเพื่อนๆดูนะ นี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆอีกนิดนึง ท่านเห็นไหมครับท่านเห็นอะไรไหม นี่ครับบริเวณนี้ครับบริเวณนี้บริเวณด้านหน้าเนี่ย ดูอย่างนี้ยังไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวกลับเหรียญให้กลับเหรียญให้ดู มาดูฝั่งนี้ดีกว่าง่ายดีเนาะ กลับเหรียญแบบนี้จะเห็นได้ชัดฮะ เห็นไหมครับเหรียญนี้จะมีความต่างจากเหรียญปกติทั่วไปคือนะครับอาจจะมีเนื้อของนิกเกิลเนี่ยฮะ เนื้อของนิกเกิลเนี่ย วิ่งเข้าไปในวงขอบทองเหลืองเห็นไหมฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะเห็นไหมครับ ที่ผมชี้อยู่ จะเป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยวิ่งเข้าไปจนชนนะฮะจนชนกับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่10นะฮะ เห็นไหมฮะติดกับพระเกศาของพระองค์ท่านซึ่งเหรียญทั่วไปเนี่ยเรากลับเหรียญยังไงก็ไม่ชนนะฮะดูนะฮะ นี่คือเหตุผลที่มีราคารับซื้อนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือเหตุผลที่รับซื้อนะครับในทุกพศนะเพื่อนๆนะเห็นไหม นะส่วนใหญ่ไม่ชนนะไม่ชนนะไม่มีเนื้อนิกเกิลเข้าไปนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแต่เหรียญนี้มีเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับจะเป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยวิ่งเข้าไปเห็นไหมฮะไปชนกับพระเกศาของพระองค์ท่าน แบบนี้ครับที่มีราคาจริงและก็ซื้อขายได้จริงนะฮะ ยืนยันนะครับว่ายินดีที่จะรับซื้อทุกพศของ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็ส่งมานี่คือ ID นะครับช่องทางติดต่อของเราครับ นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 LINE ID นะครับสยาม FC ด้านบนนั้นคุยสดตอบสดให้ค่อยๆพิมพ์นะอย่าเว้นวรรคนะครับเวลาพิมพ์ ID อย่าเว้นวรรคเดี๋ยวติดต่อไม่ได้พิมพ์ยาวอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนั้นเป็น LINE แอดตอบกลับอัตโนมัตินะครับเกิดของท่านมีราคาแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารับซื้อแบบนี้นะครับเงินทอนเซเว่นอาจเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับไม่ต่ำกว่า100 บาทขึ้นไป นะครับสภาพสวยๆหรือว่ามีขนาดใหญ่จะราคาแพงขึ้นนะครับนี่คือข้อความนะฮะข้อมูลที่นะครับ Siam Channel ประกาศรับซื้อนั่นเองฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดนะครับในการอัปเดตข่าวสารจาก Siam Channel นะครับกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ